น้องเบลนิภาดา
สวัสดีค่ะพ่อได้ใส่ชุดยุวะเลย
เดี๋ยวฉันจะว่าเข้าเข้าสิไปใส่อีกอีกรอบหนึ่งอ่า
อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาอดีตรักมักเบาคู่ฝึกสอน
นี่ เออ
ล้อเล่นเอากระตามตาม status ที่เขียนไว้
เอ
อดีตเออ
อ เป็นเป็นเป็น
อดีตฮักมักบาวคู่ฝึกสอน
ค่ะ
ฝึกสอน
อ่
สอน
คุณครูชื่ออะไรคะ
า
อ่าอันตามที่หน้าไลฟ์สดเลยนะ
ว้ายคุณครู
เฮ้ย
ไม่อยาก
คุณครูลำเพลิน
อุ้ย น้องเขินน้องเขิน
ล่าสุดคุณครูชื่อสมพงษ์เนาะ
เออน้องเขินน้องเขินนะ
เอาเดี๋ยวฉันจะปิ้นท้องให้
ปีนปีนมานะคะ
ไปเลยจะพูดเลย
ตอนตอนตอนคุณครูคนนั้นน่ะคุณครูที่ชื่อเอ่อรอพอ
อ่าค่ะ
อ่า
อักษรย่อรอพอมาอยู่มาที่ฝึกสอนที่โรงเรียนหนองเรือน้องเบลอยู่อยู่มไหนคะ
ค่ะ ตอนนั้นมหนึ่งเลยค่ะ
มหนึ่ง
ใช่ค่ะเพิ่งเขามาเป็นน้องใหม่เลย
เป็นน้องมหนึ่งน้องไม่
ใช่ค่ะ
ไอรอพอไอลำเพลินกลับมาเป็นผู้ฝึกสอน
ครูฝึกสอน
แมนค่ะ
สอนวิชาอย่างไงลำเพลิน
คุณครูลำเพลินสอนวิชาดนตรีค่ะ ดนตรีพื้นบ้าน
อ๋อดนตรีพื้นบ้านน้องเบลเขามาอยู่วงโปงล่างพอดี
ใช่ค่ะ แมนค่ะ
เฮ้ยแล้วเป็นยังไงยังไง
ไม่ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เข้าโปงลางค่ะ ก็คือแบบว่า อ่า เวลาเดินไปเรียนแบบเนี้ย สมมติวิชาต่อไปกับไปเรียนอาคารสองอาคารสามจังสิแม่ที่นี่เพิ่นยางพานเนาะเพิ่นก็ยางพานเป็นกลุ่มผู้ฝึกสอนเนาะ
อืม
อันเด็กน้อยนักเรียนก็กรีดบัดนี้หนูก็หนูก็อยากห้องอยู่เด้แต่ว่าตอนนั้นหนูเป็นคนขี้อายด้วย
อุ้ย
ลูกก็อุ๊บไปติไปเด็ลูก
แม่น
ถ้าเป็นเรื่องในห้องแล้วห้องทั้งห้องทั้ง
แม่นค่ะ
หนูก็
แลน
นักเรียนกรี๊ดเลยเหรอ
ไง กลับมาก่อนค่ะ
เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครเลยนะ
เออ
ไม่เคยบอกใครเลย
คือ
เออ
เออ
เลยทั้งห้องแล้วแล้วตอนนั้น
คือเราต้องข่มใจเหรอน้องเบล
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไอ้ลำเพลินเนี่ยเป็นนักร้องแกรมมี่โกลหรือยัง
โอ้โห
ยังค่ะตตอนนั้นยังแต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ลำเพลินจะมาจะไปเซ็นสัญญาที่ค่ายแกรมมี่
วิ
เอ
โกล
ขนลุก
อ
ตกลงคือผมได้คิดใช่ไหม
เออ
ยังไม่ได้เป็นนักร้องแกรมมี่โกล
ใช่ค่ะ
อืม
ในวันนั้นก็เป็นครูฝึกสอน
ตอนนั้นมามาฝึกสอนแมนค่ะ
พอฝึกสอนเสร็จปุ๊บกะอ่าพี่ลำเพลินก็ไปเซ็นสัญญา
ใช่ค่ะ
น้องเบลก็ตามไปเซ็นสัญญาอยู่แกรมมี่โกลเกิดที่ยัง
ว้
ว้า
ขึ้นฮะ
าว
มันอาจจะเป็น
เรียกสิเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรเรียกสิ่งว่าอะไร
ความบังเอิญ
จะตามเฉยๆไม่ได้นะคะต้องเสียงดีด้วยเราจะทำอย่างนี้กับทุกคนไม่ได้นะคะ
เรียกสิ่งนี้ว่าอะไรน้องเบลเรียกสิ่งว่าอะไร
เออ ความบังเอิญหรือเปล่า
ความบังเอิญโอ้
เออ
ว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญเด้
ย
บังเอิญ
มัน
อืม
เสียงดีอย่างนี้เหรอลูก
มันมาบังเอิญตรงนี้ย่ามพ่อนี่ไม่เป็น
บุพเพอาละวาด
บุพเพอารวาส
อุ้ยอารมณ์
พรหมลิขิตหรือว่าจะเป็นอ้าวคนลุก
แล้วได้เรียนด้วยกันไหมคะ
ได้ได้เรียนกับได้เรียนกับครูลำเพลินบอ
ได้เรียนไหม
ไม่ได้เรียนกับครูลำเพลินค่ะแต่ว่าแบบว่าเวลาเดินผ่านเฉยๆค่ะ
อ๋
โอ้โห
ก็แบบจะเขินเฉยๆเวลา
อ
แถมยังได้อักกรีดอีกดิ
อ่ะ
มันบ่แม่นธรรมดาเลย
โอ้ย
บ่ได้เรียนน้ำเพลินเพราะว่าถ้าได้เรียนเราจะได้จอบ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออเราจะได้มอง
เราจะได้สื่อสารเนาะจะได้มีการแบบตรวจการบ้านเลย
ใช่ ทีนี้ไม่ได้เรียนเออแต่ได้เดินผ่านแล้วเออ
แต่ตอนนั้นเพิ่นยางพานหนูกะนะสมมตินั่งเรียนอยู่นี่เนาะคาบวิชาแนะแนวนั่งเรียนตรงนี้
อืม
อืม
พอดีที่แอบถ่ายรูปเพิ่นน่ะนะ
เออเออเออ
มันโปแตกเปิดแฟลชมันโปแตกอย่างนึงเลยแต่ว่ากำลังสิกดถ่ายสู้สู้สู้ดิให้ต้องเปิดแฟลชก็หันมาเนาะโอ้ยอยากอายบัดนี้
เออ เออเออ เอ้ย
เฮ้ย
ก็เลยบง
อะไรบง
โป๊ะมาก
เออบงมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาให้น้องเบลพาเราหย่างไปไปดู
ไปดู
อ่าสถานที่
จุดที่
โอเคค่ะ
ทำงาน
ซ้อมเอ่อซ้อม
เอ
โอเค
อ
ดนตรี มีความกันนุ้งกันเด็กข่าวว่าอ่ะย่างไปน้ำบอกไปน้ำ
ไปเก็บตัวไปเก็บตัว
ได้ค่ะว่า
เด็กข่าวว่าไปเก็บตัวน้ำกันเ
น่ะ
อื
ด็กข่าวว่าเด็กเด็กลองเพลงน้ำกันเด็กข่าวว่ามีความเอ่ออัปเดตจากคนที่แค่เดินสุยๆกัน
ม เออสักษะกัน
สักษากันแอบกรี๊ดกันแต่ว่า
อืม
ค่ะ
วันนี้ได้มาอัปเดตสถานะ
โอ้โห
คนลุก
มีคนถามว่าคุณลำเพลินใจดีไหมคะน้องเบล
อัปเดตสถานะ คุณลาเพื่อนอ่า ตอนนั้นไม่ไม่ค่อยได้สนิทค่ะ ทุกคนก็แค่เป็นคนที่แบบแอบมองเธออยู่นะจ้า
อืม เอ
เอ
เธอจะรู้หรือเป้
อ
ย
ล่า
แอบเปิดแฟลชใส่เธออยู่นะ
โอ้ยอยากหัว
เออ เป็นที่มาของคำว่าอย่าหาทำ
อย่าเปิด
อย่า
นะคะเออ
แฟลชเออ
เออเออเออเอ้ยแต่อย่าหัวอยู่เดเนาะ
มันสิโปะเด้
เออ
มันโปอีหลีเดหนู
เออ
ไปเปิดแฟลชตั้งไหน
ก็ว่าสิกดทายนั่นล่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีเอาจากมือนั่นมือที่
มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกปีหกปีแล้วค่ะ
โป๊ะแตกเปิดแฟลชนี่เคยเป็นอยู่พะนะ
หกปีแล้วหกปีที่รู้จักกันโอ้โหนี่ตั้งหกปีแล้ว
เออ
นี่เป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งที่วันที่หกใช่ไหมคะ
ใช่ วันที่หกนี้จะเป็นการโคจรกลับมาเจอกัน
ตื่นเต้นไหมอ๋อตื่นเต้นไหม
รู้สึกเลยเอาตื่นเต้นเปล่า
เป็นแล้วเป็นนักร้องทั้งคู่แล้วด้วย
อ่าเป็น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเปล่าที่เปิดแฟลชให้ถูกอีกบ่หรือ
อุ้ย
เบาเลยได้ถือทายให้ค่ะเอ้ย
เออ
โมเมนเพิ่นมาเบิ่งอยู่ติหนูเลยอยากอาย
เอ อ
เขินเขิน
เพิ่นก็เลยจำได้เนาะว่าอ๋อนั่งหน่อยๆเนี่ยแหละที่เคยเปิดแฟลชเมื่อนั้น
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นอาคารดนตรีนาฏศิลป์นะค
นี
นี่
ะ
่
นี่มี เอฟ ซี ถามว่าตอนนี้ครูลำเพลินใช่สเปคของน้องเบลหรือเปล่าคะ
เอ้ย
ก็ใช่ใช่ก็ใช่ก็ได้
อืม
มีหนวดไหมล่ะมีหนวดไหมล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มีหนวดไหมล่ะมีหนวดไหมล่ะน้องเบลชอบคนมีหนวดนะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็น
อ่า
นี่
อาคารนาฏศิลป์
นี่ลำเพลินฝึกสอนอยู่ตรงนี้
นี่ นี่ต้องให้ต้อง
อ๋อนี่ค่ะ
อาคารห้าเป็นอาคารดนตรี
ให้อาจารย์พูด
อ่ะแล้วเพื่อนสอนอะไรคะอาจารย์คะ
นี่ชั้นสอง
ห้องสุดท้าย
ชั้นสอง
เออ
ห้องนี้ห้องโปงลางครับเนี่ย
ห้องวงล่าง
โปงแล้ว
เออโปงลาง เพิ่นกะสิ สอนแล้วก็ เวลาออกงานเนี่ยเพิ่นสิเพิ่นสิไปนำนักเรียนเด้เพิ่นสิไปร้องนำเลยเพิ่น
อ๋อ ขึ้น
เออ
ก็สิร้องคู่กับเบล
เวที เอ้
เออ
ย
ตอนนั้นเบลอยู่มหนึ่งลำเพลินอยู่ปีสาม
โอ้
ค่ะ
เออ
อืมเพิ่นสิไปร้อง
อุ้ยห่างกันเกือบสิบปีเอง
อืม
สิบปีเอง
เออ
สิบปี
พะนะ
ตอนนั้นตอนนั้นลำเพลินยังไม่ได้เป็นศิลปินป่ะคะ
<laughs>
ยังไม่ได้เป็น
แต่
อืม
ลำ
ว่าสาวๆกรี๊ด
ลำเพลินไปเซ็นตอนที่ประมาณเกือบเกือบฝึกสอนเสร็จ
อื
อ๋อ
ม
อืม ก็ไม่รู้ว่า เบลก็ตามไปโดยอ้าวยังไงแบบ
เออ
พรหมลิขิตหรือเปล่า
เอ้
ว้าย
ยยืนยันจากอาจารย์เด็ดว่าเป็นพรหมลิขิต
คือเราก็ไม่คิดว่าเบลจะแบบไปเป็นศิลปินแกรมมี่นะ
ค่ะ
เออ
ไม่คิดว่าจะ ได้ตามคนกันไป
เอ
อื
อสถาน
อันนี้ก็
ม
ที่แห่งนี้มีมนต์ขลังสถานที่แห่งนี้มีมนต์
ไม่รู้ยังไง
สถานที่แห่งนี้ความต้องขอบคุณปู่แหวนและย่าวิไลนะคะ
ขลังค่ะ <laughs> อุ้ยจริงๆ
แหวนและย่าวิไลนะคะที่
เออ
จนบันดาลให้สองคนนี้มาพบรักกันที่โรงเรียนหนองเรือแล้วก็ก้าวเข้าไปเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ชื่อเสียงโด่งดังกันทั้งคู่เลย
เออ ใช
อืม
เรียก่นี้ว่าพรหมลิขิต
จากคนที่เคยร้องเพลงคู่กันเมื่อ น้องเบลอยู่มหนึ่ง
หก หกหกเจ็ดปีที่แล้ว
กี่ปีแล้วลูก
แปดปี
ไม่ไม่ถึงนะ
หก
อ่ะหกปี
ไม่ถึงนะ
หกปี
หก
หก
ค่ะ
ปี
ปี จนมาถึงตอนนี้อู้
พรหมลิขิต
ครูฝึกสอนยายตัวร้ายกับกับคุณชายฝึกสอนโอ้ย
กับ เฮ้ย
ซีรีส์เหรอซีรีส์
หมู่บ้านเดบงหมู่บ้านเดบงว่ะแง่น้องแต่แกท่า
เออ
แต่อย่างว่า รักจางว่าท่าแตก
เห็น
เออเห็นบอกว่ามีช่วงที่ไปเก็บตัวด้วยกันที่เชียงคานใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเล่า moment หน่อยมีแอบอะไรกันหรือเปล่า
ก็ตอนนั้นคือยังไม่ค่อยสนิทกันค่ะก็คือแบบว่าก็ก็ยังว่าแอบมองเธออยู่นะจ้านั่นแหละค่ะ
อืม
อ่
เออ
ใช่ค่ะ
า
<laughs> ก็เลยก็ยังไม่ได้แบบไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้สนิทกันค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นตะเบาๆเนาะข้างนั้นก็เป็นตะ
ก็เป็นโมเมนต์แบบ
ถ้ากับ
เบาๆ
แม่
เบาๆ
สวดมนต์อย่างเดียวเออ
ถ้านี่กับเบาๆ พ่อเบาๆมาเจอเบาๆ
เออ
สื่อสารกันได้แต่เขียน เขียนปี้น้อยให้เพื่อนไปส่ง
สวดสารพันยะเออ
อ๋อเหรอ เขียนปี้น้อยให้เพื่อนไปส่ง
ไม่บอกรักกันผ่านเพลงค่ะ
เดี๋ยว
บอกแล้วผ่าน
เออ
เออ
เพลง
เดี๋ยวความพิเศษของคู่นี้อ่ะจะไปในไลฟ์ถัดไป
เอออันนี้เราพาย้อนรอยก่อน
ที่เราจะสัมภาษณ์น้องเบลแบบจริงจังเลยแต่ว่าตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เราขอย้อนรอยความรู้สึกดีๆกันต่อ
ไป
เออใช่อันนี้ห้องดนตรีป่ะคะอาจารย์ห้อง
ไปชมกันปะ
จ้ะ
ดนตรีกะทั้งอาคารเลยบอกค่ะ
ใช่
ทั้งอาคารดนตรี
นี่แหละซ้อมร้องเพลงซ้อมโปงลางซ้อมนาฏศิลป์ก็อยู่
เวลาเป็นประกวดเนี่ยก็ซ้อม
ใช่
ซ้อมอยู่นี่เลยป่ะค่ะ
ซ้อมตรงนี้นั่งตรงโน้นเออ
อืม
อืม
โป๊แตกตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
เออโป๊แตกตรงนี้เวลาถ่าย ไหนตรงไหนตรงไหนที่ถ่ายแฟลชอะตรงไหนอยู่ตรงไหน
น่าจะเป็นอาคารสามนี่แหละค่ะ แต่แต่
เออ
อืม
ก่อนอาคารสองมันจะเป็นใต้คุณมองนี้มันจะโล่งลงมา
อ๋อ
เออ
นั่งแต่อาคารสองนะคะ
อ่า
เดินผ่านก็คือถ่ายรูป
จอบถ่ายรูปเขาเนาะ
ใช่
ถ่ายรูปก็เลยเปิด
ทั้งรูปทั้งคลิปแหละค่ะจักอันใดในอนุก็จะหลาย
คือลำเพลินฮอตมากตอนนั้น
หล่อหล่อหรือว่ายังไงคะอาจารย์
เออ
อาจารย์พูดไป
ไม่รู้ว่าหล่อยังไงแต่ว่าแบบ พอลงพักพักมากินข้าวหรือว่างเนี่ย
อืม
เดินแถวนี้ไม่ได้เลยนะ
กรี๊ดเหรอคะ
เออ
นักเรียนเหรอคะ
นักเรียนกรี๊ดนะ
เออ
เออ
อ๋อ
แบบโอ้
เกินต้านเนาะ
เกิน
อ๋อ
เราเป็นครูพี่เลี้ยง
ต้านแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็แบบ
จังสิกรีดการ
ฮอตฮอตมากตอนนั้น
เออ ฮอตมากฮอต
อืม
นางก็ผอมมากนะตอนนั้นนะ
มาก
อื
เออนางผอม
อ๋อไม่ผมอ้วนใช่ไหมคะ
ม
ลากไซด้วยนะ
ลากใส่
เออ
โอ้ยผม
กำลังดังกำลังดังลากแบบผมผมลากไฟกำลัง
ผมลากไฟกำลังแบบว่า
in trend เนาะโอ
เอ้ อย้อนรอย
ไม่เพราะว่าในโรงเรียนมันก็จะมีแต่ผู้ชายที่ตัดแบบ
ลองดู
skinhead รองทรงไงเออเออ
ชายรองทรง อันนี้ลากไส้มากกว่าจะเป็นอ่าโอป้าแบบ
โอปป้า
โอป้าอุ๋งอุ๋ง
อืม ก็จะเป็นในส่วนของ
เออ
เกาหลีโคเรียคาวาอี้น้องเบลมีสเปคมามีสเปคมาเอาดีๆต้องถาม
อืม
สเปคเหรอคะ
เออชอบแบบ feel ไหน
ชอบแบบ
feel
พี่ชอบแบบ
ฟิล ฟิลที่เพิ่งบวชเพิ่งสึก
อุ้ย
<laughs>
feel ทิดตัวนั้น
ฟิลฟิลที่
สเปคทิดเหรอไม่ได
เออ
ส้เปคทิศ
ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะแบบว่าให้คำปรึกษาอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ภายในนะแต่ถ้าภายนอกก็คือชอบคนมีหนวดนั่นแหละค่ะ
ผู้ใหญ่กว่ากี่ปี เอ้
หนวดเยอะแค่ไหนอ่ะ
ย
เอ่อไม่มีเขานะคะ ก็คือเป็นหนวดหมองนี่ซื่อๆแม่เป็นทรงแบบงับๆนัวมีเสน่ห์ดีไหมคะ
อ๋อ อ๋อปลาหมึกก็มีหนวด
อ่า
อะไรนะคะ
ปลาหมึกก็มีหนวดเออ
อุ้ยเป็นคนละหนวด
<laughs> เออน้องทัน
ไอ้เจ้าหนวดเอ้ยเออโอ้ยชอบคนมีหหนวด
เอ้ยชอบผู้ชายมีหนวด อืม
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวคิดก่อนนะว่านักร้องคนไหนมีหนวด
อ๋อ เอาไว้หนวดกันเลยทีเดียว
เน็กนฤพลมีหนวด
โอ้ยไม่ได้พี่เนมมีเจ้าของแล้วไม่ได
เอ อ
เฮ้ย
้
พี่เอสคาราบาว โมแมน
อันนั้นอันนั้น
รุ่นใหญ่ติ
เป็นผู้ใหญ่ไง
เป็นผู้ใหญ่กว่าประมาณสามสิบปี
อันนั้นเป็นไอดอลของ
เออ
เออ
พี่แอ
เออ
ล่าสุดล่าสุดนะคะทุกคนอย่าแปลกใจถ้าวันที่หกเนี่ยเจอลำเพลินแล้วมีหนวดเออ
เอ อ
ล่าสุดนะคะ
เราเพลินมาดูไลฟ์แล้วก็ไปทำการบ้านเนาะว่าแบบ
บอหนวดแล้วท่านได้ขึ้นแล้วก็เลยเขียนเอาเออ
เขียน เอา
เออ
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผ่านแบบลึกซึ้งตอนไปนั่งคุยดีกว่าจับเขาคุย
นี่ไง มี แฟนๆถามว่าพอมาเป็นนักร้องร่วมค่ายกัน พี่เพลินจำได้หรือเปล่าว่าน้องเบลแอบถ่ายรูป เออ เคยคุยเรื่องนี้ให้ฟังไหม
ถามต้องถาม
ไอ้
อันนี้ต้องไปถามพี่ลำเพลินนะคะ
เอ
เออ เพราะว่าไม่
ไม่ไม่
อ
เคยค่ะ
เคยบอกใครเลยค่ะเรื่องนี้บอกในเพจนี้เป็นครั้งแรก
ว้า
โอ้ย
ยครั้ง
จริง
วี ไอ พีมากๆ
เขาซีเอ็ดมาก
แปลว่าคำถามเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามลำเพลินว่าตัวจำได้บอว่าแฟตเขาขึ้นเออมันมันหานะพอมันผ่านไปแล้วมันหา
เอ อ พบรักวันเปิดแฟลชเราจะบอก
เออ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 
ตอนนี้แบบพบรักวันเปิดแฟลช
อ
อืมื
ม
มีคำถามอีกไหมจ๊ะ
เออ
ไหนอ่านก่อน
แม็ก
เพลง
มีคนแท็กแม็กวัชรพลมานะคะ
แม็กวัชรพลบอกว่าผมก็มีหนวดนะครับ
เอ้ยน้องแม็ก
เอ้ย
เอ
น้องแม็ก
อ
น้องเบลชอบผู้ชายน้องแม็กไว้หนวดเลยทีเดียวเชียว
น้องแม็กน้องแม็ก
สงกรานต์สงกรานต์มีหนวด
อ๋อ
น้องเบลน่ารักอ่ะ
ถ้าอ่อมน้องเบลน่ารักนี่
เห็นเห็นปล่อยภาพนั้นมาภาพอะไร
เข้าทำบุญใช่ไหมคะอาจารย์
ทำบุญก็จะไปเล่าใน ไลน์นั้นไหม
เดี๋ยว
ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปเล่าใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเ
ไปเล่า
ไลฟ์
ดี๋ยวเราไปนั่ง
เดี๋ยวไปเล่าว่ายัง
เออ
คุยกัน
ไงถึงมี
บอกเลยว่าไลฟ์ถัดไปที่เราจะขยี้คอนนะ
ทำไมต้องเป็นเบลไป
ทำไมต้องเบลไป
เออ
ทำไมมินตาใครอื่นๆไม่ไป
ใช
ไม่
่
แปลกมาก
คนเขาพูดกันนี่เน็กหรือพลนี่ยิ่งแฉเลยนะเน็กบอกเลยว่า
อืม
ทำไมมีแต่น้องเบลไป
ทำไมไม่ติดหลุดดองเบลแล้วก็ล่องหลุดติดหลุดดองเบลแล้วก็เป็นยังคนหนึ่ง
สายตาแหมสายตา
เออสายตาหลวงพี่คือมองไม่ออกด้วยสายตาแบบนั้น
เออ
หนูไปย้อนดูรูปนั้นน่ะคือมีคนมาเม้นเยอะหนูก็เลยไปย้อนดูมันก็จริงๆนะหนูก็ซุ่มวังอยู่ด้วย
เออ
สายตาแบบ
เอ้ยหวานจ่วย
ใช่
หวานจ่วย
หวาน
อาจจะเป็นอาจจะเป็นตอนกำลังจะหลับตาพอดีแล้วมันกดถ่าย
ไอ้
ไว
พอดี
เอ้ย
อะไรบังเอ
้
เดี๋ยวิลูกทำไมอะไรมันก็ดู
ญ
มันบังเอิญไปหมดทุกเรื่อง
บังเอิญไปหมดเนี่ย ฮะยังไง
มันบังเอิญตั้งแต่มาเรียนที่นี่ มันก็บังเอิญที่ลำเพลินมาสอนที่นี่
เออ
แล้วมันก็บังเอิญที่ลำเพลินได้ไปเซ็นสัญญากับแกมมี่
อืม
แล้วมา
อืม
บังเอิญที่เบลก็ได้ไปเซ็นสัญญาเหมือนกัน
บังเอิญไปหมด
แล้วมันก็บังเอิญที่วันที่หกเนี่ยก็จะได้มาเจอกันเอ้ย
เออ
ร้องเพลงคู่กันอืม
แล้วก็ได้มาถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงคู่กัน
สัญญาหัวแม็ก ผมก็มีหนวดนะครับ
แบบแบบแบบคนลูกอะง่ายนี่เป็นเป็นการเจอกันแบบแบบความรักครั้งแรกไหมอ๋อ
แฟนคลับบอกว่าสายตาดูมีอะไรเอ้ยเห็นไหม
โอ้โห อุ้ย น่าดูมีอะไร
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
เขิน
แฟนคลับก็ได้เนาะ
เห็นไหม แฟนคลับนี่ล่ะแฟนคลับนี่ล่ะ เออ
ไป พอใจแล้วนี่
ครูลำเพลินดังจากเพลง cover น้องเบล อ๋อครูลำเพลินดังจากเพลง cover น้องเบลก็ดังจากเพลง cover เหมือนกัน
เออเห็นไหม
แถมมาเป็นนักร้องร่วมค่ายกันอีกแบบนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
แหม
เรียก
เรียกว่า
นาน
โอ้ย
บังเอิญ
บังเอิญอีกแล้ว
บังเอิญอีกแล้ว
เออ
บังเอิญหรือพรหมลิขิตคะนาน
นั่นมุเจ้าก็ชอบดีชอบดีนะมุเจ้าโอ๊ยโอ๊ย
ผมกับมี่ด้วยครับหนวดพนะเอาบัดนี้คุณซ่ากับเมนเต็มอยู่บัดนี้เอาบัดนี้
อ่า
โอ้ยอยากหัว
เบลมีแฟนยังคะ
ไม่ค่
เอ้
เฮ้
ะ
ย
ย
เบลมีคู่จิ้นไหมคะโอ้คู่จิ้นคู่จิ้น
คู่จื้อ ไม่มีคู่จิ้นมีแต่คู่จื้นค่ะ
เอ้ย
เอ้ย
อักษรย่ออะไรอักษร ย่อ
อักษรย่อ
รอพอไหม
<laughs> ให้ทุกคนทาย